มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระเบิดใหม่พิสูจน์แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ของเก่า จุดระเบิดอยู่ฝั่งไทย สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้ากรณี กำลังพลจากร้อยรอหกศูนย์สองหนึ่ง ประสบเหตุเหยียบระเบิดระหว่างปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ช่องบก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จนมีผู้บาดเจ็บสามนาย ล่าสุดผลพิสูจน์จากหน่วยเก็บกู้และพิสูจน์วัตถุระเบิดกองทัพภาคที่สองชี้ชัดว่า ระเบิดที่พบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่า ตามที่มีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้า พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง พร้อมรายงานผู้บังคับบัญชา และดำเนินการในขั้นตอนต่อไป โดยระบุว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตไทย และขอให้ทางกัมพูชานำหลักฐานมายืนยัน หากจะปฏิเสธความเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในช่วงเช้าวันเดียวกันกองทัพภาคที่สอง ได้ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยบริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เพื่อชี้แจงต่อสาธารณชนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ